ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ไปดึงน้ำก็ ต้องเฝ้าถ้าไม่เฝ้าไปผม มันก็เละหน่อยในทางนี้เลยก็
ไปด้วยกัน
เอามอเตอร์ไซค์ไป
ผู้ใหญ่ถ่ายมา เดี๋ยว ใช่ตัวเครื่องตัวนี้แต่อีแม่นี่มันอันเดียวกันกับตัวนี้รถสองตัวถอดเข้าถอดออก
อื ม อืม อ๋อเนี่ยครับอันนี้เป็นรถที่เราเอาไปนั่นนะ
ใช่ค่ะ ที่หายไป อันนี้ที่ตามไปดูกัน
อืม อ๋ออยู่บนรถ
ขวดน้ำของพวกหนูนี่แหละ
บนรถมัน
ตามไปไปเจอไงถุงเท้ามันอยู่บนรถ
เนี่ยที่หาย
อืม
แล้วก็ประมงพม่าก็เยอะ
นี่ของเขาตั้งอีกเครื่องนึง ของผมตั้งนี่ รถ
ไอ้สุรัตน์สองเครื่องแล้วก็ของสำรวย ช่วงนั้นน่ะข้าวก็
เครื่องผมตั้ง
ก็เอาแบบตั้งใจที่ว่า ได้ตั้งใจมาเอากะจะเอาแบบนั้น
นะใช่ใช่
ครับจากเหตุการณ์ที่ชาวบ้านหลายรายเนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของการลักทรัพย์เนี่ยพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันมีการประชาสัมพันธ์บอกชาวบ้านอะไรยังไงบ้างครับ
บอกประชาสัมพันธ์ตามหอใจข่าวแล้วก็ ในกลุ่มไลน์หมู่บ้านครับประชาสัมพันธ์ให้กับลูกบ้านเฝ้าระวังตอนนี้พอ ช่วงที่เครื่องของลุงสำรวยหายเนี่ยช่วงของก็ปิดน้ำตอนนี้ก็เปิดน้ำมาใหม่ข้าวทำการกำลังท้องก็เลยมาทอยน้ำกันเกิดการมาดึงน้ำแล้ว เคสรายแรกนี่ก็ได้แจ้งความแล้วก็ มาพวกตำรวจก็มาเปิดกล้องในหมู่บ้านตามหมู่บ้านแต่ก็ไม่ได้ผ่านหมู่บ้านหมู่11ของเรานะครับ และรายที่2นี่ เมื่อวันที่6นี้ มันก็ออกไปทางท้ายทุ่งพยายามไปดูกล้องแล้วตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการ สืบดูเปิดกล้องดูแต่ละหมู่บ้านครับช่วยเหลือเกษตรกรที่ ที่เครื่องหายครับ
แล้วหลังๆมามันก็เหมือนถี่ขึ้นถี่ขึ้น
ครับปกติหมู่ 11 นี่ 20 กว่าปีแล้วที่มันเคยหายมาแต่นี่มันห่างมาประมาณ 20 ปีเนี่ยมันไม่มีของหายเลย พอมาปีเนี้ย ช่วงปิดน้ำ ดึงชาวนาก็เลยไปดึงน้ำทิ้งเครื่องกันด้วยความย่ามใจที่ว่ามันไม่มีของหายมา ก็เลย เกิดเหตุการณ์นี้ถี่ประมาณ 4 เดือนครับ 4 เดือนแล้วมาหาย 2 เครื่อง
ชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน
ครับชาวบ้านเดือดร้อนแล้ว ตอนนี้ ก็ ประสานผู้ใหญ่ นะครับบางเจ้าอยู่ว่า ขอไปเปิดกล้องดูแคมป์เต้นนะครับว่าพอเครื่องมันต้องออกท้ายทุ่งไปครับ
ก็ต้องพยายามช่วยกันดูสอดส่อง
ครับ
มาตั้งประมาณ5 โมงเช้า เรามาดึงน้ำไว้ ตีหนึ่งกลางคืนตีหนึ่งผมมาเติมน้ำมันก็ยังอยู่ พอตี 5กว่าๆผมมาไม่เห็นเครื่องแล้ว
หายไปเลย
หายไปเลยก็ไป บ้านผู้ใหญ่ไปบอกผู้ใหญ่
แล้วพฤติกรรมของคนที่ขโมยไปนี่มันเอาไปแบบไหนครับ
มันเอาไปทั้งสลีทั้งตัวรถเลยครับ ทั้งสลีลากไปหมด
แล้วจุดของนาคุณลุงนี่คือมันห่างจากถนนเยอะไหม
มันก็ไม่เยอะนั่นน่ะตรงถนนตรงที่ลงมานั่นประมาณนี้ปลายนา มาปลายนาพอดี
อันนี้ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันหายไปทำไงต่อซื้อเครื่องใหม่ด้วยไง
ใช้เครื่องเก่าอยู่เครื่องเก่า8 ตนมันมีใช้เครื่องเก่าเครื่องนั้นมันเอาไว้สำหรับใช้งานหนักเครื่องมัน ใหญ่
เดือดร้อนไหม
เดือดร้อนครับไปหาซื้อสลีเข้ามาเก่าๆมัน <laughs> เดือดร้อนมาก
อยากบอกตำรวจว่าไง
บอกตำรวจก็ให้ช่วยสืบหาให้ จับให้ได้ให้ของคืนได้ของคืนมา ตำรวจก็ยังเงียบไม่ได้เบาะแสอะไรเลย
พี่ครับ เห็นว่ามีการ ขโมยเครื่องสูบน้ำทางการเกษตรนี่มันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
ใช่ค่ะพอดีว่าตั้งเครื่องสูบน้ำขอดน้ำออกไว้ แล้วทีเนี้ยตอนเย็นเราก็มาดู พอกลางคืนน่าจะกลางคืนนะคะมาโดนขโมยไปพอเช้ามาอีกวันนึงเราก็ไม่เจอแล้วเครื่องเขาก็ทิ้ง ของบนรถอ่ะเขาเอากองทิ้งไว้หมดเลยเอาไปแต่รถแล้วก็สาลี่
เห็นว่าในหมู่บ้านก็โดนกันหลายราย
ใช่ค่ะในหมู่บ้านก็โดนกันแต่ว่าห่างกันหน่อย
แล้ววิธีการที่มันขโมยไปมันขโมยอะไรยังไงไปกัน
เขาน่าจะเตรียม เครื่องมือมาอุปกรณ์มาค่ะเพราะว่าที่บ้านอ่ะเก็บสายพานกับมือหมุนไปเราก็จะตั้งเครื่องทิ้งไว้เราก็จะคอยมาดูเป็นระยะแต่พอดีวันนั้นเราดับเครื่องไว้ แล้วก็ไม่ได้มาดูตอนกลางคืนนะคะ แล้ว น่าจะหาสายพานอะไรมาแล้วก็ขับไปเลย
เส้นทางที่ พวกขโมยไปนี่เขาไปยังไงกัน
น่าจะเลาะไปทางนี้ค่ะพอดีว่าตอนนั้นมาตามดูมันมีรอยอยู่ ใช่ค่ะ เลาะออกไปนู่นเลย
แล้วตอนนี้
น่าจะ
หลังจากเครื่องหายแล้วเนี่ยทำยังไงต่อครับเอาเครื่องซื้อเครื่องใหม่หรือว่ายังไง
ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อค่ะ เป็นของพี่มาช่วยอยู่ เอาของพี่มาช่วยดึงอยู่
อยากจะฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ครับ
ก็อยากให้เร่งตามตัวคนร้ายมาเนาะ มันจะได้ไม่เกิดกรณีแบบนี้อีก
ตอนนี้ก็เดือดร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ เดือดร้อนกันหมดเลย